คู่ชายผู้หญิงมันเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อโลกสร้างสรรค์ให้พบกันคราใด เมื่อตาสบตาบุญนำพามาให้ ความรักยิ่งใหญ่จึงเกิดได้ทุกเวลา
น้องบิ๊ก
ครับผม
อันตี้ปี้มาอู้น้องบิ๊กวันนี้นะ ก็อย่างตี้เฮาอู้กั๋นไว้แหละเนาะ
<laughs> ครับ
อันปี้นี่ก็ฮักน้องบิ๊กมาเมินน่ะ
ปี้อะ
<laughs> ปี้ตั๋วคนเดียว ผัวปี้ต๋ายไป 3-4 ปี๋
ครับ
ทรัพย์สินเงินทองปี้เต็มจองห้องหอ
ครับ
กิจก๋านปี้ก็มีหลายอย่าง
โอ้โห
ปี้หันน้องบิ๊กเนี่ย
หยังครับ
หุ่นกำยำล่ำบึก แข็งแรง น่าจะเป๋นคนดูแลทรัพย์สินของปี้ได้ อันว่าแต่ว่าดีนะ อันอู้กั๋นต๋ามซื่อเนี่ยเนาะ
ครับ
ถ้าน้องบิ๊กแต่งงานกับปี้เนี่ย ตั๋วจะเอาเงินเต้าใด
โห ปี้อู้อย่างอี้ดูถูกผมหรือเนี่ย ลูกผู้จายอกสามศอกอย่างผมเนี่ย มีศักดิ์มีศรีหรอ จะเอาเงินเอาทองมาซื้อผมบ่ได้ อั้นผมขอ 250,000 ขาดตั๋ว
นึกว่าบ่เอาอีก
เอากะ
โอเค ตกลง ไปอยู่ตวยกั๋นเลย
<laughs> เนื้อคู่กั๋นแล้วคงบ่แคล้วจากกั๋น บุพเพสร้างสรรค์ตึงบ่ผันเปลี่ยนไป ยิ่งมีเงินทองนำมากองวางให้ อันใครเล่าใครจะอดใจไว้ให้อยู่
บิ๊กเอ้ย มานอนได้ละอ้าย เดิกมาแล้วนะ เกาหลังหื้อปี้กำ
<coughs> ปี้ ผมบ่สบายครับ
ฮะ บ่สบายแถมอะ ต๋าย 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 ไอ้บิ๊ก อดบ่ได้แล้วเนาะ นี่อี้ล้ำเหลือ อุตส่าห์ลงทุนซื้อมาตึง 250,000 มาอยู่ตวยกั๋นได้ 3 เดือนป๋าย บ่สบายตลอด บ่เยียะก๋าน บ่เยียะงาน บ่เยียะหยังสักอย่าง กำเดียวก็เมื่อย กำเดียวก็ไข้ กำเดียวก็บ่สบาย
ก็ผมบ่สบายอะปี้
ยัง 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 ไอ้บิ๊ก เลิกกั๋นเหีย อย่างอี้ล้ำเหลือ อารมณ์บ่ดี
เนื้อคู่ผิดแล้วคงบ่แคล้วจากกั๋น บุพเพบุพพันต้องแยกกั๋นทันใด เคลียร์เงินเคลียร์ทองเคลียร์สิ่งของที่ให้ ความรักยิ่งใหญ่ต้องจบไปพร้อมเลิกลา
บิ๊ก
ครับปี้
อู้ อะหยังมันเข้มแข็งหน่อยก่ะ ตั๋วเก่าเป๋นป้อจายนะ
ก็ผมบ่สบายอะปี้
เออ เอาอย่างอี้ดีกว่า ปี้เนี่ยเหลืออดกับเฮาแล้วนะ อยู่ตวยกั๋นตึงบ่รอดแน่ อยู่มาตั้ง 7 เดือนป๋าย บ่เยียะก๋านบ่เยียะงาน บ่เอาหยังสักอย่าง ตื่นเจ๊าขึ้นมาแป๋งขี้ปุ๋มเหี่ยวแตบแยบต๋าเลิกโกโว เมื่อใดก็บ่สบาย เมื่อใดก็บ่สบาย ไป ขนผ้าขนครัวออกบ้านปี้ไปเหีย จะไปไหนก็ไป ไป
โห ปี้อู้อย่างอี้ ปี้อู้บ่ถูกนะ
บ่ถูกจะใด
ก็ต๋อนตี้ปี้ใค่ได้ผมอะ ปี้จ้างผมมา 250,000 ก่อนลอ
ก็แม่น ต๋อนนั้นตั๋วแข็งแรงล่ำบึก ใผจะไปฮู้ว่าเป๋นอย่างอี้ ปี้ยกหื้อตั๋วเหีย 250,000 น่ะ บ่เอาคืนสักบาท ไปเหีย ไปเหีย
บ่ได้ ถ้าปี้จะหื้อผมไปนี่นะ ปี้ต้องจ้างผมแหม 250,000
ฮะ จะเอาแถม 250,000 อกข้าจะแตก เสียฮู้ไป เสียฮู้เหง้า ต๋อนมาก็ 250,000 ต๋อนไปจะเอาแหม 250,000 เอา เอา สตางค์นี่ ขจายไป ขจายไปโว้ย
ขอบคุณครับปี้ ก็ผมบ่สบายอะ บ๊ายบาย
จะไปมา บ๊ายบาย บ๊ายบายได้เนาะ ขจายไป ไอ้ป้อจาย 500,000